เอามาเชสับได้ไหน ห่อปะมีห่อปะ
นายไม่มีห่อครับลุง
ใครมีห่ออ่ะใครมีห่อปะ
ศพกูหลุดออกมาแล้ว
พอแท็กแล้วครับ
ผมตามหลังลุงอยู่
กลางอยู่กลางบ้านกับ
หลุดแล้วของลุงหลุดแล้ว
รอไล่สองคันนะ รถอ่ะ
รถโคตรแรงรถลุงอ่ะ
และไอ้ตีอ่ะ
ใกล้ผมเดี๋ยวผมไปเดี๋ยวผมไป
เฮ้ยมีคนอยู่ข้างหน้ากูแป๊บนึง
เอ๊ะที่ไหนแล้ว
ตันดำสะพานไฮเวย์ของกูอ่ะเยอะ
ตอรอกำลังไปเสิร์ฟ
ขาวที่ล่าขาวที่ล่าขาวไปทาง
เออกูเจอแล้วกูเจอแล้วกูเจอแล้ว
กระลาสี
มาดีมาดีช่วยเตะหน่อยมาดี
ล่าขาวใช่ไหมพี่
ลินเกตลินเกต
เดี๋ยว
ที่ไหนละเจ็ด
เจอว่ะ
ไหนต่อบ้านพฤษภา
ปั๊มบนปั๊มบนไปทางลงหลังลงหลัง
กูชนกูชนกูชนไกลมากกูชนไปไหน
กูอยู่อ่ะกูอยู่
ไปไปไหนต่อพี่ไปไหนต่อ
หลังไปอ่าผับเหลืองผับเหลือง
ให้ปืนบวกห้านะเว้ย
หัวใจสีฟ้าตอนเนี้ยใช่
ผับเหลืองลงลงซ้าย
นะอย่าไป
ลาดฟ้าลงซ้าย
พี่ลาไปพี่ลาไปพี่ลาไปตามให้อยู่
ตรงกลางโอนไปทางอ่ากระลาร้านปืนหลังกระลาตี
เกียรติใช่ปะใช่ไปเกียรติอีกรอบปะ
ใช่
เฮ้ยมาหน้าธนาคารคนหนึ่งเนี้ยกูเจอตัวหลุดมาหน้าธนาคารเด้ธนาคารใหญ่ตอนนี้กลับไปตรง
ทางอ่าหน้าลินเกตหลังลินเกต
ไหนต่อ
ไฮเวย์
เพจวีเซอร์ป่ะ
เห็น
หลังอ่าคาสิโนไฮเวย์
ช่วยลุงที่ธนาคารใหญ่ดิ
โดนดิเธอโดน
เออ ข้างในเหรอ
มันไล่บัมนะ
เคสสิบห้าบอยเว้ย
ใหญ่ธนาคารใหญ่ไม่รู้ลงรถแล้วหรือเปล่า
ไม่หน้าโรงพยาบาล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 
เวไฮเวย์หลังบ้านเลยเลย เฮ้ย ขึ้นไปขึ้นไปทางเขื่อนขึ้นไปทางเขื่อนถนนถนน
ไอ้เหี้ยนี้ก็ขับชนเข้าไปข้างในนั้นเลยนะไอ้เหี้ยไข่วะ
ไอ้ปะปา
ไม่ใครขับเบนซ์วะใครขับเบนซ์อ่ะ
ที่ไหนอ่ะนะ
มึงจะขับมึงจะขับชนมันเข้าไปทำเหี้ยอะไรอ่ะ ฮะไอ้เบนซ์ขาวอ่ะ
โอเคครับลุง
มึงมึงขับมึงมึงขับทำเหี้ยอะไรงงไอสัตว์กูก็ไล่บัมมันบังบังอยู่ดีนะ
มันหายไปแล้ว
มันไปทางหน้าเขื่อนมันไปทางหน้าเขื่อนกูกูขึ้นมาบนเขาดิ
หน้าเขื่อนเหรอ
มันไปตรงไปทางหน้าเขื่อน
จะได้ปะ
นะ
เทล่าขาวเทล่าขาว
ขับลงว่าขับลงปะ
ชื่อเคส
เพื่อนเดี๋ยว
ไม่เห็นไกลเนี่ยเคสอ่ะสิบสามบาท กำลังขับ
ห้าบาทใช่ไหมจานเคสเนี้ย
ให้มันขับออกไปก่อนสิแล้วมึงค่อยยิงไอ้เหี้ยมันจะซ่อมเรื่อยๆเห็นป่ะน่ะ
ดูมันหลุดอ่ะเฮียกูอยู่อีกฝั่งนึง ทางหน้าเขื่อนอ่ะ
โอเคพี่บ๊อบน่าจะอีกฝั่งนึงแล้ว
พานดำเขาไล่หมุนละไล่
ไล่หมดเลย
เสียจังหวะที่ร้อยยี่สิบโลเลี้ยวมาชนกูเลย
น่าจะไปหน้าคุกละพี่บ๊อบ
หน้าคุกแล้วเหรอเนี่ย
รถอะไรนะบ๊อบ
เพราะว่าผมมาฝั่ง
เทล่าขาวเทล่าขาว
ยางน่าจะแตกหมดละ
อยู่อยู่ไหนแล้วครับ
จะไปฝั่งหน้าคุกนะนี่อยู่ฝั่ง แอล จี อาร์ ไม่เจอนะ
เสียงวอ
ลงไม่ดิเด็กเหี้ย
มีมาเชปะมามาเชเล่นดิใครมีมาเชอะไอ้นายมีปะ
ลงมาดิสัตว์ไอ้เหี้ยกดแต่โทรศัพท์ฮะไอ้เหี้ยเด็กเหี้ยรีบลงมา
เอามาเชสับได้ไหน ห่อปะมีห่อปะ
ไหนไม่มีห่อครับลุง
ใครมีห่ออ่ะใครมีห่อปะ เรียกเพื่อนมาห่อดิเรียกเพื่อนมาห่อดิ มันห่อเปไปห่อได้ปะ
เนี่ยห่อห่อเปไปไม่เกินห้านาทีห่อทับได้ครับลุง
มีใครมีห่อใกล้ๆไหม กูมีห่อธรรมดาห่อได้ปะห่อห่อศพธรรมดาปะ
ไม่ได้
ใครใครใคร
ห่อเปไปก็ได้ลุง
ใครใครมี
อยู่ไหนครับอยู่ไหน
กลับไปที่บ้าน
ใกล้ๆโรงพยาบาลเลยใช่ใช่ด้านล่าง
ผมกลับไปเอาที่บ้าน
เดี๋ยวกูมาเอามาให้กูแล้วมามา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีคนเอามาให้ครับ
เอาห่อมาเหรอเอามาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยว
ตอนนี้อยู่ไหนล่ะครับคนที่มีถุงห่อแล้ว
รอดแล้วนะคือรอดแล้วคือรอดแล้วเคสหนึ่ง
อยู่ไหนพี่จุงอยู่ไหนมาสภา
รอด
มาหน้าโรงพยาบาลเลยมาหน้าโรงพยาบาลเลยหน้าโรงพยาบาลเลยเอ้ยมามาไอ เส้นล่างโรงพยาบาลไฮเวย์ล่างโรงพยาบาลอะตรงทางเข้าอุโมงค์รูรูเล็กจิ๋วๆอะ
นะพี่ผมได้เกม
ป้ามันไปเลยดีกว่าไม่รอด
มาแล้ว
ไปแล้ว
จุงไปจุง
ไปแล้วสิบสามบาท
เส้นโรงพยาบาลพี่จุงเส้นโรงพยาบาล
เอออยู่ใต้โรงพยาบาลเนี่ย
โอเคตรงรูตรงรูตรงรู
ไม่ไฮเวย์
เข้าอุโมงค์
เข้าอุโมงค์เล็กอะ
ลงมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไหนพี่
เอาห่อเอาห่อได้ห่อได้ ขอลองรถหน่อยจะลองรถหน่อย
มีเคสเพื่อนเราเคส
พี่ใหญ่พี่ใหญ่รอดยังนะพี่ใหญ่
นี่นะเว้ยค่ายทหารนะเว้ย
ใหญ่น้องน้อง
บ้านวงแดงนะพี่
ขอลองหน่อย
มีฮอตำรวจไปแท็กลุงนะครับลุงลำหนึ่ง
ลุงนะ
เราต้องรอไป
เราต้องรอไปกันเรา
คุณอยู่บ้านนะคุณอยู่บ้านนะ
ขอลองรถหน่อยขอลองรถหน่อย
มันปิดวง
ลุงอยู่เส้นไหนครับลุงมีรถตลออยู่
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรกูลองรถปล่อยปล่อยเกมเลยไม่เป็นไร
มาช่วยจุกหน่อย
ได้ครับได้
ไหนอยู่ไหน
บ้านในบ้านในบ้านช่วยหน่อยตำรวจ
ในบ้านเข้าไปเข้าไปตีมเข้าไป
มีรถตลออยู่ตึกลุงนะครับพี่
ตลอตลอน่าจะไปไล่ลุงประมาณสองคันนะกำลังไล่ลุงไป
มันไม่ได้ไล่กู ไปคนละทางแล้ว
ก็ตลอด
อยู่แถวโพรวมคันหนึ่งนะครับ
ร่อนจะเอ่อแล้วนะเหลือประมาณสิบเอ็ดนาที
ลงว่า
รอดยังน่ะ
ใช่วะเฮียศพมันไปไหนวะ
บ้านนะกูจะเข้าไปเล่นบ้าน
พี่ตำรวจไปไปทางบ้านนะพี่ตำรวจไปทางบ้าน
ตำรวจตีบ้านเซิร์ฟ
แล้วเขาก็
แย่แล้ว
ผมครบพี่เซิร์กอ่ะในใน
ถึงบ้านแล้วนะตำรวจถึงบ้านแล้วนะ
ตำรวจเยอะมากที่บ้าน
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวเอาตัวรอดเองไม่ได้ไม่ได้เกมได้
เหลือเยอะป่ะเพื่อนอันนั้นเหลือเยอะป่ะเยอะหรอมึงอะ
เอ้ไม่เยอะอ่ะกูเจอแล้วกูเจอแล้ว
ไหนอยู่ไหน
ก็คนหนึ่งว่างไหมครับพี่
กูไม่ได้ว่ากูอุ้มอยู่
แลบแลบไอ้เขาแลบอ่ะเขาแลบสวนสนุกอ่ะ
เอาแลบแลบดีจีเหรอ
แยกแยกโรงพยาบาลอ่ะแยกตู้ปลา
เออตรงข้างล่างหน้าหน้า
อยู่ไฮเวย์คาสิโน
เยอะมากเลยนะพี่
บ้านสุสานสุสานสุสาน
ผมอยู่ไฮเวย์คาสิโนพี่
โอเค
ว่างปะวะไปช่วยเซิร์ฟหน่อยดิ
ผมผมใกล้พี่เซิร์ฟสุสานพี่เซิร์ฟพี่เซิร์ฟตอนตอนตอนรอขึ้นไปทางบ้านปั๊ม เจ เค เก่าตอนรอขึ้นไปหลายคันเลย
ดาวินไปเลยดาวินไปเลยดาวินไปดาวินไปดาวินไป
มีญาติมาช่วยกูด้วย
ตำรวจออกบ้านมาคันนึงนะเปิดบ้านมาคันนึงผมกำลังตามไป
กูจะไปเหินโอเวอร์นะ
เฮ้ยกูไม่ได้ยินเสียงไอ้ตีแล้วไอ้ตีไม่ยังไม่มาเหรอ
โดนอุ้มอยู่บาง
โดนอุ้มอยู่ไปตามตอรออยู่กูโดนเยอะจัดปืนบวกห้าด้วย แล้วกูติดหกดาวพี่เซิร์ฟไล่เคสพี่เซิร์ฟเยอะจัด
ไปช่วยไอ้เซิร์ฟดิไปช่วยเซิร์ฟดิเซิร์ฟมันใกล้เอ่อแล้วมึงไปช่วยมันดิ
พี่เซิร์ฟอยู่ไหนอะพี่
คนอื่นอ่ะพูดนะพี่
เข้าเมืองเลยว่ะมาไกลจัดอ่ะ
อยู่ไหนนะ
ตำรวจกำลังจะผ่านหน้าโพรวมนะครับ
ครับลุงหัวใจ
กูกำลังมาเนี่ยเดี๋ยวกูบังให้ไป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 
สองคันนะตำรวจผ่านหน้าโพรวมสองคันนะ
แล้วมึงชนกูเกือบพังเลยเนี่ยนะมันลงไปข้างล่างดักมึงได้เซิร์ฟ
โอเคผมมา
ไม่มึงขี่ชนกูมึงเห็นภาพปะ
ไม่เห็นไปตลาดกลางนะตลาดกลางโอเคผมอยู่หน้า
อะไรนะพี่พี่มาดิ
มีฮอแท็กอยู่นะพี่
ศพศพมันหลุดอ่ะศพมันหลุดมันแคสมั้ง
ได้โดนพี่ใหญ่
แดงนะ
ต้องรอชน
อยู่ไหนเซิร์ฟ
อยู่หน้าโรงพยาบาล
ตำรวจอยู่หน้าซอยลุงนะครับ
เดี๋ยวกูกระจายตำรวจให้แป๊บนึง
สองคันขึ้นไฮเวย์โรงพยาบาลกับหน้าซอยลุง
เอ็มเจใคร
หน้าโรงพยาบาลแล้วนะครับ
โรงพยาบาลสี่คันตำรวจโรงพยาบาลสี่คัน
โรงพยาบาลละ
กูรอแล้วสองคัน
เยอะเยอะตำรวจ
กูมาแล้วสามคันแล้ว
ตอนนึงตอนนี้อยู่ตึกแดงจุกฮออยู่ตำรวจหลุดหมดแล้ว
ศพกูหลุดออกมาแล้ว
ฮอแท็กแล้วครับ
ผมตามหลังลุงอยู่
กลางอยู่กลาง
หน้าบ้าน
หลุดเหรอของลุงหลุดเหรอ
รอไล่สองคันนะ รถอะ
รถโคตรแรงรถลุงอะ
กลับบ้านนั่งกลับบ้านช่วยหน่อยครับ
หมดแล้ว
ใกล้แล้วเคสมันใกล้แล้วสิบกว่าทีเอง
บ้านบ้านบ้านแตกอ่ะพี่
บ้านว่างบ้านว่างบ้านว่าง
เซิร์ฟเยอะจัดอยู่กับเซิร์ฟเยอะจัด
ขึ้นไปพี่
โมงนะอยู่โมงมาช่วยหน่อยมีรถสองคันกับฮอ
กล่องซ่อมหน่อยครับ
ไม่ได้ครับลงให้ไม่ได้ครับลง
เขาเลิกให้แล้วเหรอ เอาเหรอ
กิจกรรมให้ไม่ได้ครับ
กูเจอกูเจอกูเจอได้แล้วหมูศพเพื่อนเรา
รถเหลืองอ่ะรถเหลืองพวกใครวะ
พวกมัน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 
ตำรวจเยอะป่ะ
มีแค่ฮอมีแค่ฮอฮอไม่ลงฮอไม่ลง
กลางโลกนะตอนนี้หน้ากระดาษกลางโลก
ถอยถอยไม่ได้ รถพังนะ
กูเจอเทสลาขาวอุ้มอยู่นะ
เทล่าขาวหลังสอนอนะเทล่าขาวหลังสอนออุ้ม
ไล่บ้าน
ไม่ออกไอ้แป๊บ
เซิร์ฟดึงตอรอ
ที่แปดที่เขา
เออกูเยอะจัดกูเยอะจัดไอ้เหี้ยเราเยอะมาก
อยู่กลางแล้วก็มีตำรวจมีตำรวจไปเหินโอเวอร์
แต่ปืนกูยิงไม่ออกเว้ยประเด็น
สามล้านอ่ะไอ้สามล้านประมาณสามสี่คัน
เทล่าขาวอุ้มเพื่อนเราอยู่กำลังจะผ่านกระลาดกลางตรงยาวผ่านกระลาดกลางตรงยาวแล้วเลี้ยวขวาขึ้นไปทางบริษัทพี่ตี ทางบริษัทผ่านหน้าบริษัทอาตีไปแล้วตรงยาว
นะเลยละ
ขึ้นไปเรื่อยๆผ่านหน้าตึกก่อสร้าง
รถกูพังไหวแป๊บ อะไร
แกพี่แก
ขึ้นเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆขึ้นไปทางข้างหน้าพี่พี่ข้างหน้าเทล่าขาวข้างหน้าพี่เห็นไหม
ไปพี่จุกอุ้ยโทษ
ยาวเลี้ยวซ้ายธนาคารใหญ่หน้าร้านสัก
รางน้ำนะกูอยู่รางน้ำ
ตรงยาวทางผับ ตรงไปทางผับเหลืองผ่านหน้าผับเหลืองแล้วตรงยาว
พังไหวเหี้ยเพื่อน
ทางเส้นหลังบ้าน janangkaan
นี่นี่นี่เซิร์ชเจอเจอแล้วเจอแล้ว
บ้านไมเคิลตอนนี้
เลยพี่
เหินสไปเดอร์กำลังจะผ่านเหินสไปเดอร์เลี้ยวซ้ายตัดข้างบ้าน janangkaan เก่า
กดให้ครับกดให้ มีใครมีใครมานี่เซิร์ชอีกว่าเยอะมาก
ไหนตรงไปเรื่อยๆไหนตรงไปเรื่อยๆตรงไปยาว
แต่ผมไม่ทันนะเดี๋ยวซ้ายนะ
ต้องไหนครับลุง
เดี๋ยวซ้าย
ว่างเรื่อยๆมากนะ
ไปไปไปเดี๋ยว
เอ่อหักไปร้านหรู ร้านหรูร้านหรู ร้านหรู เข้าไปเรื่อยๆเดี๋ยวขวาผมไปผมลอยนะเดี๋ยวขวา
เซิร์ชอยู่
เจอเจอตัวหลุดบ้างป่ะเจอหัวหรือป่ะ
ดีซีไปทางดีซี
มันไล่เคสอยู่ตัวหลุดมันไล่ช่วยเคสเพื่อนอยู่
โอเคโอเคโอเค
ทางนี้แหละทางนี้แหละ
พี่ไหนแป๊บแป๊บ
ดับต้องถามไหนไหนไหมหนึ่ง
ตรงไปเรื่อยๆ
ไล่ไหนอ่ะพี่เธอ
มุ่งหน้าไปทางบ้านเอสเก่า
พี่กำลังไปไหนพี่กำลังไป
เหลือมาตัวนึงนะ
แต่ไหนห่างกันมันเยอะมากเลยนะ รถรถรถในความ
ตัวต้นไม้พี่โจโห
ตรงยาวมา
อยู่ใช่ครับใช่
ตำรวจอยู่เนี่ย
ไฮเวย์หลังโรงพยาบาล
ผมผมวนเล่นเข้าบ้านนะใช่ผมวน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 
เหลืออยู่
ตรงไหน
มาเลยเอมิเนน
แยกกันหาต่อได้เป็นแบบนี้ได้
มันมันขับรถอะไรอ่ะ
ล่าขาว
เทสลาขาว
มันมีเทสลาขาวอ่ะแล้วก็มันมีกบกบ
เลเวลล่างอ่ะเลเวลล่าง
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเคสเนี่ยเคสเนี่ย
โดน ล้อหนึ่งสอด
สามบาทอ่ะ
โดนล้อหนึ่งนะโดนล้อหนึ่งนะ
แต่งหนึ่งแล้วแต่งหนึ่งแล้วลงมาบ้าเหี้ยมึงอย่างเงี้ยเอ้าไม่ใช่ไอ้เหี้ยเอ้ยเพื่อนกันเทล่าขาวเหมือนกันอีก
ช่วยเชิร์กเอ้ยเซิร์ฟหน่อยแบ่งไปช่วยเซิร์ฟหน่อย
หลังโรงพยาบาลหลังเออหลังน้ำหลังน้ำหลังน้ำ
หลังน้ำสองหลังสอนอ
ฮอแดงใช่ป่ะพี่ฮอแดงแท็กใช่ไหม
ใช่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 
โอเคเห็นแล้วเห็นแล้ว
โดนเยอะจัดโดนเยอะจัด
คุกแล้วครับผม
เจอพี่
ไล่ไล่ไล่เคสต่อเลยนะไล่เคสต่อเลยรอรอเคสเลย
เฮียแม่งมีเพลงเหรอลิขสิทธิ์แรงๆไอ้สัตว์คือเฮียอะไรวะเนี่ย
เยอะมากสอนอตำรวจทั้งสอนอ
ตำรวจบุกบ้านเยอะนะอย่าเข้าบ้านนะตำรวจลงบ้านเยอะมาก
ชิวจังกูอะ
ตอรอเยอะจัด
ตำรวจหลุดขึ้นมาสองคันนะตำรวจหลุดขึ้นมาสองคัน
ข้างล่างข้างล่างเห็นไม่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 ขึ้นเต็มเลยตอรออ่ะบึมบัมซัมเบ้อ่ะ
เฮ้ยล้อเล็กก็ดีเหมือนกันนะเนี่ยรถผมเนี่ย
ตอนนี้เอ้ยพี่เซิร์ชอยู่ด้านล่างนะด้านล่างด้านล่างตรงทางรถไฟนะไอหลังสอนอเลยพี่เซิร์ชอยู่หลังสอนอนะตอรอเยอะมาก
สองนะครับตรงรางรถไฟหลังสอนอนะเทคสอง
เทคสองเทคสองนะ
เชื่อบ้านไอเซฟอย่างจนเลยเฮีย
เต็มเลยอ่ะพี่เซิร์กอ่ะ
อยู่ไหนเซิร์ฟอยู่ไหนเซิร์ฟอยู่ไหน
อ่าหลังรถไฟหลังสอนอตรงยาวไปหลังสอนอ
เยอะจัดเลย
ออกแล้วเยอะจัดเยอะจัด
เดี๋ยวบอกให้พี่หลังสอนอหลัง
เลเวลล่าง
ชิโร่ให้ชิโร่คอชิโร่คอ
ไฟ
ตรงไปรางรถไฟรางรถไฟหลังสอนอ
ไว้สวยฟังตำรวจสวยลง
แล้วห่างแล้วห่าง
ตรงในคลอง
ต่อไปพูดแทน
หน่อยหน่อยเด็ตรงนี้ตรงนี้มันยิงกูอยู่
เซิร์ฟติดอ่ะเซิร์ฟติดอยู่บนสะพานอ่ะ
ติดอยู่บนสะพาน
ติดอยู่บนสะพาน
ตรงซอกอ่ะตรงซอกใต้สะพานหลังสนอ
ใช่ใช่ซอกใต้สะพานหลังสนอเลย
ทำยังไง
พี่ต้องบัมต้องบัม
ตามบัมให้หน่อยดิผมอยู่ข้างล่างใต้คลองอ่ะ
แป๊บแป๊บ
รอยิงยางด้วยนะมันยิงยางรถเรานะ
แล้วเปล่ามันจะแย่งศพแล้วเปล่า
ยิงหอแม่งได้ปะ
อย่าให้มันแย่งนะเว้ยศพ
ไม่ใครมีปืน
ยิงหอไม่ดิหอไม่จอดนิ่งอ่ะ
ต้องยิงฮอไม่นั้นหลุดยาก
แย่งศพแล้วโดนแย่งศพแล้วโดนแย่งศพแล้ว
เซิร์กโดนจับแล้วพี่เซิร์กโดนจับแล้ว
จับแล้วโดนจับแล้ว
ขึ้นมาแล้ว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 ทันปะ
ตรวจออกนะบ้านบ้าน
ระวังโดนจับก่อกวนนะระวังด้วย
ไม่เอาเกมยังอ่ะ
พี่เซิร์กเกมแล้วพี่เซิร์กเกมแล้ว
เอ้มาช่วยหน่อยตำรวจมันหิวผม
ตรงไหน
อยู่ไหนเนอะ
ซีอยู่แต่ซีอยู่เนี่ยพี่
report report
เยอะ
ไหนที่ไหน
น้ำอ่ะ
จับก่อกวนนะคนที่อยู่ตรงนั้นอ่ะระวัง
เติมน้ำมัน
ไปรับหน่อยพี่แบ๊ก
ตรงไหน
มาดีมารับหน่อย
พี่แบ๊กอ่ะ
นอนนอนอันนั้นพวกมันปะ
มีใครอุ้มอยู่เมืองบนปะ
อรอน
พระเจ้าผม
ไม่ไม่ข้างหน้านะ
เฮ้ยกดสีอะไรอ่ะพี่ไทยจอดหน่อย ตามตามหลัง
เนี่ยใช่ไอ้เนี่ยไทคาเนี่ย
มันพวกมัน
พยายามไปเนอะ
สามบาทเป็นเทสลาขาวนะสิบสามบาทเป็นเทสลาขาวนะครับ
สามล้านสามล้านสามล้านเหมือนเดิม
ตอนนี้ขาดอีกคนขาดสี่ปะ แก๊งเราอ่ะ
ใส่ใส่เฟิร์ส
ดักทางเอซให้นะสามล้าน
พี่ไทยอยู่ไหนพี่ไทย
ขึ้นทางเอซ
พี่ไทยจอยกับพี่ไทย
จุดล่าสุดมันอยู่
มันมันหักสามแยก
แล้ววนอยู่ตรงปั๊มอ่ะเข้าไปข้างในแล้ว
พี่มาดี
ดักไม่ทันมันลงไปใน
มันอยู่ข้างในอยู่ข้างในแล้ว
เริ่มเบอร์หนึ่งแล้ว
ชนชนชนพี่ชนชน
ได้ใช่ไหมนะ
โดนไล่อยู่ภาษากรรม
ลาขาวว่ามันอ่ะ
ก็พี่เห็นฮอแท็กอ่ะ
มีมีมีใครอุ้มอยู่มั่ง
งั้น
อุ้มอยู่อีกสองนาทีเออ
พี่บังพี่พี่จะอุ้มใช่ไหมที่พี่ถามอ่ะโอ้เอาศพให้
จะได้คอยช่วยไงควาย
ในเมืองอ่ะยังไม่เจอตำรวจเลย
ขาดขาดแค่สองครับลุงขาดพี่ตูนกับเวทครับแต่เวทคอมมีปัญหาครับลุง
อีกคนหนึ่งใครนะ
เหลือเหลือสองนาทีอยู่ตรงไหน
มีเวทกับพี่ตูนครับลุงสองคนครับ
อ๋อกูเจอแล้วเนี่ย
เข้าไอ้นี่ไม่ได้พี่ไปเอ็ม
อยู่หน้าบ้านเราเยอะนะ ตำรวจอยู่ในเมืองหมด
นะมีขับ ซี แปด เก่าอันนึง
โอเคได้ถ้างั้น
ในเมืองหมดโล่ง
แม่งไม่ตามกูไว้สัตว์
ต้องรอไล่นะ
มันเออแล้วเออแล้วนะครับ
สวยสวยสวยร่อน
มันจบกี่โมงอ่ะ
เที่ยงคืนครับลุง
ไปกระลาดนะนะหลังลงมา ไปทางฝั่ง
ยาละเยอะอ่ะโอ้ยพี่ชาลิ
ไหนตรงไหน
ไหนที่ไหน
ไม่ผมโดนไล่อยู่บ้าน
เอล
จีอาร์นะพี่ไปหลังร้านค้าพี่
ด้วยแล้วเชิญ
ที่รีลอดที่รีลอด
พี่ชาลิหลุดป่ะฮัลโหล
จะมีรถพี่หลุดเหรอ
รถสีม่วงม่วงอ่ะ
ไม่ทันเลย
หลุดก็
พี่พี่ชลิปอยู่
ไม่หลุดไม่หลุด
ขับ
ที่แปลก
ไอ้รถที่มันอะไรเป็นเหมือน ซี แปด อะรถอะไรอะพี่
ไอ้แปด
ม่วงม่วงของมันอ่ะ
ไล่ขอเขื่อนพี่ตำรวจสามสี่คันเลย
ตลออยู่ตรงไอ้นี่เนาะกลางกลาง
อยู่ตรงอุ่น
ไหนนะมาติน
อุ่นลงไก่อุ่นอุ่นลงไก่
ฮัลโหลพี่ใครใครใครมีห่อป้าใครมีห่อป้ามามาห่อหน้าบ้านมันหน่อยตัวหลุดสองตัวหน้าบ้านมันมาตายแล้วมาห่อหน่อย ห่อหน่อยตัวนึงตึงหน้าบ้านหน้าบ้านพี่หน้าบ้านมันเลย มันเลยพี่
สามซันจินี่มีคนไล่อยู่ปะครับเนี่ย
เจออยู่ไหนนะพี่
ไล่อยู่แต่มันเทสลา
เดี๋ยวไม่กูอยู่
เจอแล้วมันหลุดเจอแล้ว
เทสลาสีอะไรพี่
ขาวสีขาว
โอเคผมผมเดี๋ยวผมมาช่วยพี่
อยู่ตรงข้ามบ้านนะอยู่ตรงข้ามบ้าน
เฮ้ยเฮียชน
เลยพี่
หลุดตัวนึง
ออกก่อนนะพี่เซิร์
หลุดตัวนึงตัวหลุดตัวหลุด
เฮ้ยกูตึกแดงนะ ตึกแดงกูโดนสองล้อตึกแดงกูโดนสองล้อไอ้ทับไฮเวย์ตึกลุงตึกลุง
สามล้านไปทางสามล้าน
เวรและไอ้เหี้ย
เรา
ไปช่วยลุงหน่อย
ตึกลุงตึกลุงตึกลุง
อยู่ไม่ไกลครับ
สองล้อนะล้อซ้ายล้อหลัง
ให้ไปโรงพยาบาลตึก
ไปช่วยลุงดิ
ตึกลุงหน้าตึกลุง
ไปเหินขยะแล้วเหินไปเหินขยะ
มาหน้าตึกลุงนี่
สามสามสามยางแล้วสามยางแล้ว
หน้าตึกลุงหน้าตึกลุง
โอเคไหนช่วยกูหรือช่วยตำรวจไหนตอบกูคำเดียวไอ้เหี้ย
หน้าหน้าสะพานปลาหน้าสะพานปลาหน้าสะพานปลาหน้าสะพาน
มามารอเทรดเลยมารอเทรดเลยมารอเทรดมาชนกูแล้วมาชนกูแล้วมาชนกูแล้ว
ไฮเวย์ไฮเวย์โพรวมไฮเวย์โพรวมใต้สะพานปลา
หน้าบ้านมาก่อนโชคมาหน้าบ้าน
ตรงไปทางโพรวมตรงไปทางโพรวมตรงไปทางโพรวม
เพื่อนเพื่อนแม่งออออกคุกกันเลยนี่หว่ามันอุ้ม
ตรงไปทางโพรวมตรงไปทางโพรวมตำรวจบัมแล้วต้องตำรวจบัมแล้วตรงที่งานบ้านที่งานบ้านที่งานบ้านโพรวมเฮ้ยไปรับลุงหน่อยรถกูจะพังรับลุงหน่อยรถกูจะพัง
เดี๋ยวเพื่อนมันมา
ไปรับลุงหน่อยไปรอรับลุงหน่อยรถกูจะพัง
โอเคไอ้เหี้ยกูทั้งโดนเพื่อนชนทั้งโดนไอ้เหี้ยอะไรก็ไม่รู้เนี่ยไอ้สัตว์ตกลงมึงมาช่วยมันหรือช่วยกูเนี่ยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยไหนก็ชนกูเสียหลักนิดหน่อยเฮ้ยถือว่ารถผมได้อยู่ตะกี้เบิร์ดนิดนึงไอ้เหี้ยบอกจอซ้ายเสือกไปชนเกาะกลางเฉยเลยไอ้เหี้ย
เราปลดรีคอร์ดเขายัง
สัตว์เอ้ยไม่ผมแค่ลองรถเฉยๆครับผมกะจะเกมอยู่แล้วผมไม่ได้กะอุ้ม <coughs> จริงๆหรอกถ้าผมไม่ถ้าผมจะเอาจริงๆผมขี่หนีตำรวจไปนานแล้วผมไม่รอชะลอรถตำรวจหรอกผมอยากลองรถเฉยๆแต่รถมันดิ้นหน่อยอ่ะมันดิ้นเยอะอยู่แต่ว่ามันผิวดิ